ประเทศไทยนะคะเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ในช่วงปลายปีนี้นะคะซึ่งทางสมาคมตั้งเป้าคว้าแชมป์ทั้งประเภททีมชายแล้วก็ทีมหญิงค่ะ นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและนายภัคพงษ์เกรียงศักดิ์นายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยร่วมแถลงความพร้อมการแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ที่ประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายน นายกสมาคมหวังให้ทีมเพาะกายไทยคว้าแชมป์ประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพในเดือนพฤศจิกายน นายกสมาคมหวังให้ทีมเพาะกายไทยคว้าแชมป์อีกสมัยหลังจากปีที่แล้วทำผลงาน เก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดงเป็นอันดับหนึ่งทั้งประเภททีมชายและทีมหญิงพร้อมชนะเลิศถ้วยคะแนนรวมได้สำเร็จเช่นเดียวกับนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภที่มั่นใจว่าไทยจะมีนักเพาะกายที่ก้าวสู่แชมป์โลกมากยิ่งขึ้นค่ะ
กีฬาเพาะกายตัวนี้ก็เราก็มีชื่อเสียงนะครับ เพราะว่าในระดับแชมป์โลกเนี่ยเราได้เป็นแชมป์โลก แล้วก็ในกีฬา ซีเกมเราก็ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นการที่มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ก็จะยิ่งสร้าง แรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่นะครับ เราจะได้มีแชมป์โลกเยอะมากขึ้น แล้วก็กีฬาเพาะกายนั้นเป็นกีฬาที่ไม่ใช่ได้เฉพาะเรื่องกีฬา แต่เป็นเรื่องการเสริมสร้างบุคลิกภาพ นะครับของความเป็น เป็นนักธุรกิจนะครับ หรือการทำงานต่างๆทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
สำหรับนักกีฬาชุดชิงแชมป์โลกมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนำโดยจิรพันธ์ป่งคำแชมป์โลก สาม สมัยผ่านมาชุดชิงแชมป์โลกมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนนำโดยจิรพันธ์ป่งคำแชมป์โลก สาม สมัยภานุพงศ์ประทีปและวิชัยสิงห์ทองนอกจากนี้ก็ยังมีนักกีฬาชุดชิงแชมป์เอเชียอีก สิบสอง คนค่ะซึ่งนักกีฬาที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสาม จากศึกชิงแชมป์เอเชียจะได้สิทธิ์เข้าแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกอีกด้วยโดยรายการนี้จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่เดอะมอลล์บางกะปิ มีชิงชัย สิบ ประเภท สามสิบสาม รุ่น และมีนักกีฬากว่า ห้าร้อย คนจาก สี่สิบห้า ประเทศร่วมเข้าเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ